เบื้องหลังการถ่ายทำ MV จาก Lili Film เผยขั้นตอนการทำงานในส่วนของการเตรียมตัวก่อนถ่าย MV เพลง lalisa ค่ะ นอกจากเตรียมเล็บและเสื้อผ้าแล้ว เริ่มต้นคลิปลิซ่ายังต้องทำผม ซึ่งเป็นสิ่งแรกในตารางงาน ตอนที่ลิซ่าทักทายแฟนๆ ในช่วงเริ่มต้นของวิดีโอ โดยบอกว่า หนูกำลังจะไปทำสีผมค่ะ และเล่าว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเพราะรู้สึกตื่นเต้นมากๆ พรุ่งนี้จะมีถ่ายฉากแจ็คเก็ต หนูจะทำสีผมเป็นเวลา 5 ชั่วโมง แค่คิดก็เหนื่อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็กดปิดกล้องค่ะ แต่บังเอิญกดผิดปุ่มกลายเป็นหันกล้องแทน ลิซ่าบอกว่าสภาพผมค่อนข้างที่จะแย่ เพราะฟอกสีผมตั้งแต่ตอนโปรโมท The Album ในเพลง Love Sick Girl ในช่วงเดือนตุลาคมปี 2020 ปีที่แล้ว แต่ผมส่วนหนึ่งของลิซ่าก็ยังคงแห้งและชี้ฟู และนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมผมของลิซ่าถึงไม่ยาวสักทีค่ะ และยังคงต้องตัดสั้นอยู่เรื่อยๆฉากที่ต้องนอนถ่ายในน้ำ ลิซ่าออกอาการว่าน้ำเย็นมากๆค่ะ แต่เท่าที่ฟังพูดเป็นภาษาไทยว่าช่วยด้วย แต่ทีมงานไม่มีใครเข้าไปช่วยเลยค่ะ อาจจะไม่เข้าใจภาษาไทย หรือจะต้องเตรียมตัวถ่ายภาพกันแล้ว แต่ในคำแปลข้างๆลิซ่าไม่ใช่คำว่าช่วยด้วยค่ะ เป็นคำว่าชากาวอ แปลว่ามันเย็นมาก แล้วทุกคนคิดว่าลิซ่าพูดคำว่าอะไรในคลิปค่ะ แต่ความเป็นมืออาชีพของลิซ่าพอถึงเวลาลิซ่าโพสท่าได้แบบไม่หลงเหลือความรู้สึกหนาวแต่อย่างใดค่ะ ท่าโพสยังคงเป๊ะปัง แม้จะหนาวจนลุกไม่ขึ้น ขณะที่ทีมงานต้องช่วยพยุงลุกขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ยังไม่จบเรื่องความเป็นมืออาชีพของลิซ่าค่ะ มาพร้อมกับแผลเล็กๆบนแขน ซึ่งในรายการ Woody Show ลิซ่าเคยเล่าไว้ว่า ในภาพเป็นทีเซอร์ที่ต้องโหนบนโซ่ มีความยากมากๆ เพราะต้องเหวี่ยงตัวเองด้วยเท้าข้างเดียว ต้องเกร็งตัวเพื่อทรงตัวให้นิ่ง เพื่อให้ได้ภาพที่สวยที่สุดค่ะ ลิซ่าจำได้ว่าชุดที่ใส่สวยจริงๆ แต่ต้องโหนบนโซ่ และเสื้อแจ็คเก็ตก็รัดบริเวณแขนของลิซ่า ซึ่งมันเจ็บมากๆ จนมีแผลเกิดขึ้นที่แขน แต่พอภาพออกมาคือสวย จบ และใน Lalisa Special Stage Show เผยให้เห็นบาดแผลที่แขนของลิซ่าที่ยังไม่หายดีค่ะ และเท่าที่สังเกตแผลมีทั้งสองข้างของลิซ่าเลยทีเดียว ล่าสุดลิซ่าคือความภาคภูมิใจของแบรนด์ดังค่ะ ฌองปอล โกติเย่ เป็นโอกูตูแบรนด์แฟชั่นชั้นสูงอีกแล้ว ซึ่งก็ได้โพสต์ถามแฟนคลับลิซ่าว่า คุณได้ดู stage พิเศษของลิซ่าหรือยัง ดูภาพนี้ให้ละเอียดกว่านี้ จากงานฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนปี 2020 ของโอกูตู ซึ่ง YG ก็บอกว่าลิซ่ามีส่วนร่วมในการ create การแสดงพิเศษบน stage โชว์นี้ค่ะ ก็ไม่แน่ว่าลิซ่าอาจจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการเลือกชุดด้วยก็ได้ค่ะ เพราะดูแบรนด์เองก็ดูยินดีที่ลิซ่าใส่ชุดขึ้นโชว์พิเศษอีกด้วยค่ะ